สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีธนู ประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2564 ในเดือนตุลาคมนี้ ดาวพระพฤหัสเดินวิปริตโคจรถอยหลังค่ะ เข้ามาอยู่ในภพการเงินของชาวราศีธนูจะเกิดผลอย่างไรนั้นนะคะ ท่านที่เคยไปผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิด และเวลาเกิดก็เข้ามาดูในคลิปนี้ได้เลย ส่วนท่านที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองอยู่ที่ราศีอะไร ก็ส่งวันเดือนปีเกิดที่สำคัญนะคะ ต้องมีเวลาเกิดมาให้นะคะ ก็จะได้ผูกดวงวางลัคนาให้ค่ะ ท่านก็จะได้ทราบว่าท่านอยู่ราศีอะไร ก็ไปฟังในคลิปที่เกี่ยวกับราศีที่ท่านเกิดนะคะ ความแม่นยำก็จะมีมากกว่า ส่วนท่านที่ไม่ทราบเวลาเกิดก็คือท่านที่เกิดในช่วงของวันที่ 16 ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ 14 มกราคม ก็เข้ามาดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดต่างๆนั้น ก็ขอฝากท่านผู้ชมนะคะ ช่วยกดติดตามช่อง Jirarphar Channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ดวงดาวต่างๆที่ท่านผู้ชมได้มองเห็นนี้นะคะ เป็นดวงดาวประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2564 ดาวดวงใหญ่ๆนะคะ ก็ยังคงสิงสถิตอยู่ที่เดิมอยู่นะคะ อย่างดาวพระเสาร์ก็ยังอยู่ในภพการเงินค่ะ ดาวพระราหูอยู่ในภพอรินะคะ ก็คืออุปสรรคปัญหาต่างๆ ดาวมฤตยูก็อยู่ในภพของบุตรหลานหรือความรื่นเริงหรือธุรกิจใหม่ๆที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็จะมีดวงดาวที่จะต้องโคจรโยกย้ายอยู่ก็จะมีนะคะ ดาวพระอาทิตย์ค่ะ ในช่วงประมาณวันที่ 18 ตุลาคมก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในภพโชคลาภนะคะ หรือรายได้พิเศษของท่านผู้ชมค่ะ ส่วนดาวพระอังคารนี้ก็จะเข้ามาในวันที่ 21 ตุลาคมนะคะ และดาวพระพุธนะคะก็จะเข้ามาในเรือนภพโชคลาภเช่นเดียวกันในวันที่ 30 ตุลาคมค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์นะคะ ก็โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศในวันที่ 3 ตุลาคมนั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูในรายละเอียดในเรื่องต่างๆนะคะ ของแต่ละเรื่องก็คือเรื่องการเงินการงานความรักและสุขภาพค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะ ที่เราจะมาพูดในคลิปนี้ก็คือเรื่องของการเงินนะคะ ในภพของการเงินนั้นมีดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะ โคจรมาอยู่ เป็นเวลานานแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมปี 63 ค่ะ ส่งผลยาวไปจนถึงประมาณต้นปี 66 เพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินของชาวราศีธนูนี้ ดาวดวงนี้มาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีใช่ไหมคะ เขาก็จะมีความมั่นคงของเรื่องการเงินนั่นเอง แต่ดาวดวงนี้เขาจะเดินช้ามากนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไป แต่เขาอยู่ตรงจุดนี้เป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรค่ะ ประมาณ 2 ปีครึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ การเงินของชาวราศีธนูก็จะมีเงินเข้ามาอย่างสม่ำเสมอมีความมั่นคงในเรื่องการเงินนั่นเองนะคะและกินเวลาที่ยาวนานพอสมควรเป็นจุดดีสำหรับคนราศีธนูค่ะทำอะไรตรงจุดนี้นะคะก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องการเงินนั่นเองในเดือนตุลาคมนี้ดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะซึ่งหมายถึงตัวของคนราศีธนูเองและรวมไปถึงเรื่องของบ้านรถและก็ญาติผู้ใหญ่ค่ะโคจรเข้ามาอยู่ในภพการเงินก็อาจจะตีความหมายได้ดังนี้นะคะ ตรงจุดนี้นะคะความหมายอาจจะเป็นไปได้ว่าชาวราศีธนูในเดือนตุลาคมนี้อาจมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถ หรือซื้อที่ดิน เป็นไปได้ค่ะหรือ ญาติผู้ใหญ่นะคะ มาขอหยิบยืมเงิน ก็เป็นไปได้ค่ะเพราะว่าอาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยไปเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่อะไรทำนองนี้นะคะ เพราะว่าในภพการเงินนี้นะคะยังมีดาวพระเกตค่ะซึ่งอยู่ในภพมรณะนะคะเล็งอยู่ก็หมายความว่าอาจจะมี รายจ่ายบางอย่างที่เข้ามาเช่นเดียวกันนะคะก็คือการเงินก็ยังมีการหมุนออกหมุนเข้านั่นเองค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีธนูนะคะจะต้องบริหารการเงินให้เป็นอย่างดีค่ะนะคะทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการงานของชาวราศีธนูค่ะ การงานของชาวราศีธนูนะคะในเดือนตุลาคมนี้โดดเด่นมากเลยเพราะว่าดาวดวงนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและตำแหน่งมหาอุดก็หมายถึงว่าการงานที่เกี่ยวข้องนะคะเกี่ยวกับการตลาดการประชาสัมพันธ์พนักงานขายนักโฆษณาสื่อสารทุกชนิดเลยนะคะนักการทูตพ่อค้าแม่ขายทนายความ อะไรทำนองนี้ค่ะหรือบางท่านอาจจะเป็นครูบาอาจารย์เลยก็เป็นไปได้นะคะส่งผลดีมากๆเลยนะคะเกี่ยวกับ การงานเพราะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและตำแหน่งเกษตรก็หมายถึงว่าการงานต่างๆในช่วงเดือนตุลาคมนั้นมีความมั่นคงและโดดเด่นเป็นพิเศษเลยค่ะ ตรงจุดการงานนี้นะคะที่จิลาบอกว่าอาจจะหมายถึงครูบาอาจารย์เพราะตรงจุดนี้นะคะดาวพระอังคารมาอยู่ร่วมกับดาวการงานนั้นนะคะมาจากเรือนคำว่าปุตตะซึ่งตอนนี้นะคะในภพปุตตะมีดาวมฤตยูอยู่ก็หมายความว่าช่วงนี้อาจจะเด็กๆเรียนออนไลน์ เลยส่งผลมาให้ในเดือนตุลาคมต้นๆนะคะต้นๆเดือนตุลาคมนั้นนะคะชาวราศีธนูก็รู้สึกว่ามันขัดขัดกับการเรียนการสอนที่ผ่านมาค่ะไม่ค่อยจะแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ ถึงอย่างไรก็ตามในเดือนต้นๆของตุลาคมนั้นถึงแม้การงานจะโดดเด่นก็จริงนะคะแต่ก็ให้ระวังอาจจะมี ปากมีเสียงนะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีปากมีเสียงกับธุรกิจใหม่ที่ตัวเองเริ่มทำขึ้นมาก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดและเอกสารสัญญานะคะก่อนจะเซ็นอะไรก็ขอให้อ่านอย่างรอบคอบค่ะทุกอย่างก็จะไม่เกิดผลเสียอะไรนะคะ ในเรื่องปัญหาต่างๆที่จิรากล่าวมานี้นะคะถึงแม้ว่าหลังจากกลางเดือนไปแล้วนะคะอาจจะหายใจคล่องพอนิดนึงว่าปัญหานั้นไม่เกิดแต่สุดท้ายนะคะพอประมาณวันที่30ตุลาคมเป็นต้นไปเอาละค่ะปัญหาเหล่านี้นะคะก็อาจจะมีมาอีกนะคะเพราะฉะนั้นจุดสำคัญค่ะท่านต้องมีสตินะคะแล้วก็คิดเสมอว่า เรื่องคำพูดที่เราจะพูดออกไปอะไรบางอย่างถ้ามันกระทบกับสิ่งต่างๆหรือผลประโยชน์ของเราเราก็ ถนอมถ้อยถนอมคำหน่อยหรือจะเซ็นสัญญาเอกสารอะไรต่างๆที่มีการ ดีลงานต่างๆนี้นะคะเราก็ต้องอ่านให้รอบคอบไม่ให้มันเกิดปัญหาก็ต้องพยายามแก้ตรงนี้ป้องกันให้ได้ดีที่สุดนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของความรักค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ ดาวคู่ครองของชาวราศีธนูกับดาวการงานเป็นดาวดวงเดียวกันค่ะก็คือดาวพระพุธนะคะในเดือนตุลาคมนี้นะคะดาวพระพุธมาได้ตำแหน่ง เกษตราธิบดีและตำแหน่งมหาอุดดังนั้นนะคะ คู่ครองของชาวราศีธนูอาจมีเกณฑ์นะคะได้ตำแหน่งที่มั่นคงและตำแหน่งที่สูงเด่นขึ้นนั่นเองค่ะชาวราศีธนูมักจะได้คู่ครองที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกันทำงานเหมือนกันหรืออยู่ในสายงานเดียวกันอะไรทำนองนี้นะคะก็ลองดูนะคะว่าเป็นเช่นไรแต่ในเดือนตุลาคมนี้จิราก็ขอแนะนำนิดนึงนะคะว่า คำพูดคำจาอะไรนะคะก็ให้ถนอมถ้อยถนอมคำอย่างที่จิราบอกตั้งแต่ต้นนั่นแหละค่ะเพราะว่าดาวดวงนี้นะคะเขามาอยู่ด้วยกันเช่นนี้ก็ให้ระวังอาจจะกระทบกระทั่งในเรื่องของคำพูดกระทบกระทั่งในเรื่องของความนึกคิดก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นอมน้ำค่ะไม่ต้องพูดนะคะ ในเรื่องสุดท้ายเลยนะคะก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะในเดือนตุลาคมนี้นะคะชาวราศีธนูจะต้องระวังสุขภาพตัวเองให้มากๆเลยค่ะมีมากมายเลยที่ต้องน่าห่วงนะคะอย่างเช่นโรคภูมิแพ้ไม่รู้เป็นอะไรผื่นคันคันจากสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบโรคลมในท้องนะคะแล้วก็หมายถึงเกี่ยวกับถ้าสตรีเพศนะคะก็อาจจะเกี่ยวกับ มดลูกด้วยนะคะอาจจะเจ็บมดลูกปวดมดลูกหรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การผ่าตัดเรื่องมดลูกเลยก็เป็นไปได้ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือให้ระวังในเรื่อง ภายในช่องปากนะคะอาจจะกัดปากกัดลิ้นมีแผลในปากอุบัติเหตุอะไรก็ให้ระวังให้หมดเลยค่ะฟืนไฟของร้อนต่างๆนะคะ จากการพยากรณ์ที่ผ่านมานี้นะคะ ก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าในเรื่องของการเงินนั้นชาวราศีธนูจะต้องบริหารการเงินให้เป็นอย่างดีนะคะ ต้องมีสติในตรงจุดนี้ ส่วนการงานก็ถือว่าโดดเด่นรวมถึงความรักนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดและเอกสารสัญญาค่ะ ส่วนสุขภาพนะคะ ก็อย่าลืมไปตรวจเช็คร่างกายนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านผู้ชมเองนะคะ ท่านผู้ชมก็ต้องเอาคำพยากรณ์ของจิราไปปรับกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ